ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับผมเนาะ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางหลังจากที่บ่ได้มาโดนเด้อพี่น้องเด้อ ศาลปู่โนนผาแดง หรือว่าศาลปู่สิงห์ครับผมเนาะ เพิ่นเคยให้มาเด็ดสุดๆ ครับผมเนาะ สามตัวก็เคยแตกมาแล้ว สำหรับคลิปนี้เป็นตัวใดไปรับชมรับฟังนำกัน เบิ่งคลิปให้จบพี่น้องเนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ จากทางช่องหาฝาก ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
โธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
สาธุ
สาธุ
ผู้ข้าทั้งหลายมาวันนี้เนอะ ปู่เอ๋ย ตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาแต่บ้าน มาขอเลขฝาและนาที เลขท้ายรางวัลที่ 1 ทั้งสามตัว เลขท้ายสองตัวของรัฐบาลเนอะปู่เอ๋ย งวดนี้ออกวันที่
16 กันยา
ตรงวัน
วันศุกร์ครับผม
16 กันยายน ตรงกับวันที่ 16 วันศุกร์ ที่จะออกของรัฐบาลเนอะปู่เอ๋ย วันนี้ก็ลูกหลานเหลนหลอนเข้าพรรษาตั้งนานแล้ว ใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวนี้ปู่
ครับ
ผมไม่ได้มาเยี่ยมมายามมาหาเลย ก็ขอโทษด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ลูกหลานมาครั้งนี้ก็ขอยกโทษอโหสิกรรม ถ้าผิดเพี้ยน หรือผิดพลาดประการใดด้วยคำพูดคำจา หรือการกระทำการไปมาหาสู่ปู่ บางครั้งก็ได้มา บางครั้งก็ไม่ได้มา ลูกหลานก็อยู่ไกล อุดรก็มีแม่นบ่
ครับ
อยู่อุดร อยู่ทางชัยบาลก็มี นี่แหละ กับพ่อผู้ที่อุปถัมภ์อยู่ละแวกนี้ และผู้นำพา ผู้ข้าพเจ้านี่ขอเพียงแต่เป็นสะพานบุญ จงมาแจ้งแก่ประจักษ์แก่ผู้ข้า ออกปิยบาจา เลขฝาและนาที เลขท้ายทั้งสามตัว จงมาเปิดจักขุทบาล กายทบาล วจีทบาล มโนทบาล ของผู้ข้าก่อขาดเทิน ฤทธโชหะระรัง ฤทธระรังหะระติ ขอให้ปู่ ปู่หยัง บอกสิ
ปู่โนนผาแดง
เจ้าภูมิเจ้าปู่โนนผาแดงกุดฉิมก็เรียก
ครับผม
อยู่ใน ห้วยหนองคลองบึงไร่นาสาโท ของหมู่บ้าน
บ้านหนองสปา
บ้านหนองสปาทั้งสองเบื้องฟงฝ่ายเนอะ หลายหมู่หลายบ้าน
ครับผม
หลายสถานที่ที่ได้มาพึ่งใบบุญบารมีเนอะ อย่างพ่อผู้ช่วยผู้อยู่นี่ประจำ ก็ศรัทธาเลื่อมใสปู่จะบีบก็ตายจะคายก็รอด ได้เป็นเศรษฐีก็ย้อนปู่ ได้เป็นยาจกก็ย้อนปู่ ยังไงก็ให้ปู่เพ่งพิจารณา ผู้ที่สมควรดีได้ก็ขอให้ได้ ผู้ที่จะถึงก็ขอให้ถึง ถึงงวดนี้นะปู่จะออกพรรษา จะได้ตั้งกองบุญกองกฐินกองการกุศล ตามวัดวาอารามต่างๆขอให้เหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าภูมิเนอะ
สาธ
สาธุสาธุครับผม
ุ
เอา วางธูปนั้นลงก่อนเอานี้ไปปักนู่นก่อน19 ดอก
พ่อไป
ปักแล้วบอกแม่ธรณีเนอะ19 ดอก ปักทางนี้ ที่เขาไถไว้นะปักไว้จึ๊บโลด
ครับผม
ปักทางทิศตะวันออกถอยออกเด้อปุย
ผมเนาะสัญญาณชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาไป
น้ำเจ็ดหาสองสามงวดบ่
มันนี่นะ โอ้
มาเลย
เอาอย่างนี้นะ
อะไรปู
โอ้
ปู
โอ้ย โอ้ย
หืม
เล่าล่ะ
เรา
เราให้ในเปิดปู
จุงทั้งปู
เล่าล่ะ
เอาลงมาเอาปู
เทพแบบปูเทพจังไงล่ะ
เท่เดี๋ยวดิ
เล่า
เราเอาลงมาดูทางศาลผุนปูเอาคุณไป
แก้วลงมาพร้อมแก้วนั่นน่ะ บ่แก้วเก่านะแก้วมันแก้วเก่าเออเล่นขวดเราลงมา
เชียงๆนะปูมันนี่เอาเชียงๆเลย
เช่งจังใดล่ะ
หืม
บัว
อันนี้ปู
เอาไป เอาเหล้า
ขวด
เออ
ขวด
เอาขวดเลย
เอากวดเลยปูเฮาเด้
หืมจังไหนปู
โอ้เอาใส่จกใส่แก้วใส่อะไรมาเฮ็ดหยัง
โอ้ปูจะเอาเป็นขวดเลย มันจังไหนปู่ลูกหลานบ่เข้าใจเลยครับ ปู่อยากได้ขวดบ่
อืม
โอ้เบิ่ง
ขวดไม่ได้ป่ะปู
อืม
อ่ะ พ่อเอาไปเก็บตั้งไว้จัง
อืม
ขวดไม่เปิดน้ำปูตัวเลขใหม่ๆเอาแนวทางมีไหม
เขียนใส่ไก่เลยปูเอ้ย
เป็นเขียนสิ
แต่ใส่ไก่หรอก
ใส่พิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง
โอ้ขนคิงลุกทำยากปู่
โอ
โอ้
้
โอ้
ทูปู
กำให้แน่น
กำ
กำให้แน่น
กำให้อยู่
ครับ
เออ เล่าอะไรดิ
สี่หันไปเอาพอดีละ
40ตามค่ายเด้อ
เออ
ปูแม่น
เล่าอะไร
40 ดีกรี
โอ้นี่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 
หืม
นี่
พี่ไปอยู่สูง
ที่ตั้งอยังเทิงสั่นปู
คือสูงแต่ปูเรา เออ
หืม
เล่ายังเลยเออเบิ้ง
สี่สี่40
40
40ทั้งทั้งบ่ปู ทั้งทั้ง
หืม
เออ
หืม
40 40บ่ปู
เป็นปริศนาบ่ปูเย็นนี่
ไม่ยังสู้กันปู
เล่ายังไงนี่
เอา 40 ดีกรีครับ
เล่าสี่
เออ เล่ายังนี่
เหล้าขาว40 ดีกรี
เออเออ
แล้วมันเป็นตัวโชคตัวหมานบ่ล่ะปู่หรือว่าจังได
เออเออ
โอ้ยลูกหลานบ่เข้าใจปู่สิบ่ว่าโลดเนาะ หืม ปู่สิบ่เขียนให้นะปู่ ลูกหลาน
จะให้เขียนอยู่ดิ
ลูกหลานแปลบ่ออกได้ปู่ปริศนาเนาะ ลูกหลานมาขอโชคปู่งวดนี้เนาะ
หนึ่งคนด้วย
ลูกหลานบ่นั่น
เอาไว้
หืม
ฮะเขียนแล้ว
ปาดจังเนี่ย
ปาดแล้วครับปาดแล้วปูปาดแล้วครับ
โอ้ครับผม เอา
คือเป็นสั่นบัด โอ
โอ้
เด็กบน้เด็กโอ้ย
โอ้ มา
ฮะ
หัว เอาหัวมา นี่ดู
เอาขึ้นยกมือจังสันพร้อมปู
ฮะ
เอาหัวมากขึ้น
โยกหัวมาว่าได้ปู
นี่
ยกมือขึ้นด้วย
สี่
ยกมือขึ้นด้วยนะคะสี่
ไหว เลยนอกปูเนาะ
สี่ตบหลังหมายถึงไงเนาะปู่
อืม
หืม
หนึ่งหกตก
สี่ยังอ่ะ ยกสี่อยู่หันปู
หลัง
อยู่ทางหลังสี่อยู่ทางหลังบ่ปู
ข้างหลังซีข้างหลังเนาะ
สิบ่ตบดากซะดะปู สิว่าอยู่ท้าย
ถ่ายคือว่าเนาะ
เลขท้ายสองตัว
ที่หลัง เออเลขท้ายสองตัว
โอ้ขอเลขสามตัวเลยบ่นี่มีนี่บ่ปูเขียนให้
เออ
โอ้ย
สามตัวอย่างนั้น169บ่นี่เลย
169บ่ปู
เออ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 
โอ้ 169สาธุ
169
โอ้ย ร้านน่ะมัก6116ได้ป่วย
อืม
นี่
ทางไหนปู
ฮะ
นี่ละ
ว่าไงครับ
มันจะมาฆ่ากันถ้าว่า
หนึ่ง
หกนี่คือหกถ้าสี่พอมาฆ่า
ฮะ
เออมันอาจเป็นสี่ ที่ใส่ข้างหลังสี่
สี่ข้างหลัง
ข้างหลังศูนย์หรือข้างหลังเก่า
หกมาค่ะ
โอ้มันจะมาเปลี่ยนตัวหนึ่งอยู่ข้างบน สี่ตัวนี้ถ้าบ่มาคือบ่มาเลย มันกำลังท่าคิวมันอยู่
โอ้มันรอคิว
แต่เดี๋ยวนี้มันมีแค่นี้1 9 6 6 9 1แต่ถ้าสี่บ่มานี่เป็นอันนี้
อืม
แต่ข้างล่างก็คือเก่านี่แน่
โอ้
ข้างล่างมันเป็น40นะปู่
ครับผมข้าง
บ่ได้ขยับขยันนะ
40 มา
แต่ว่าถ้าสี่ขึ้นบนอีกมันก็ต้องเป็น964ก็ได้
โอ
เออ้
เก้า
คันสิมา
คือมาตบหลังเออ
สี่
หนึ่งมาใส่ปูหนึ่ง
อ่า
เอาจังว่าถ้าป่านหนึ่งบ่มาคือสี่จะมาอยู่
อ๋อ
40นี่เป็นล่าได้บ่ปู
เออบ่ได้ขยับขยื่นนะ
โอ้อยู่อิงติ่งแล้ว
อยู่
40
40
พอใจนี่พอใจนี่
โอ้ 40 ดีกรี
โอ้มากันนี่
40
โอ้ยคันแม่นออกเลยแห่งสิหลายคักปู
เออ ว่าไงเขาว่ากูพอใจกูได้กำคอบัก40อ่ะนะ
โอ้
โอ
กำค้อบัก
พ่อใจกำ
40
โอ
ข้อไว้
เคยได้ยินบ่
้
ครับ
เคยได้ยินบ่
โอ
ครับผม
้
กูพอใจได้กำบัก40
อืม
ครับ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
สายบุญสิมาห้ลายบ่ปู
เอาลูกหลานมาขอให้อยู่เด้อปู่เด้
เออสายบุญเพิ่นกระทาส้มอยู่นี่ปู
อ
นี่บอกว่าอย่าลืมกำ40เนอะ
อย่าลืมกำ40
อืม
กำ40
โอ้ยกำ
กลับหนึ่งเก้าเลยปู่
นั่นยังว่ามันจะมา อย่าลืมกำ40กูพอใจละ
โอ้
กูมัก40
อืม
กูมัก 40โอ้ย
ปูมัก มันสิกิ่งลงมา40นี่บ่ปูตัวทั้งใต้เนาะปูเนาะคืออยู่ทั้งเทิง
ใต้ดิ
อ้าวปู่คือเอาเครื่อง
โอ้
กูบ่เห็น
อ่าโอเค
กูบ่เห็น
ปานนี้มันที่ทุนนี่สิเป็นล่างหรือบ่ปู่
40
ที่ศูนย์ล่างนั่นแหละ
อื
โอ้เก่งเก่ง
ม
จะไปกำนี่ก็ไปวางต่ำอย่างนี้บอก
โอ
ข้องสูงเนาะ
อืม
เอาว่างไว้สูงๆ
เพิ่นเอาไว้ตั้งหัวดิ
เอ้า
อ๋อ
เพิ่นว่างไว้ตั้งหัวดิ
นั่นน่ะ
อืม
ก็ขึ้นไป
ปู่เราทั้งหัวพุ่นเนาะ
อืม40 ไว้ข้าง
ใช่
ผมก็เลย
หัว
มันอยู่ตั้งแต่
ว่าที่เขาว่าเลขบนตัวมันอยู่ทั้งสูงเนาะผมว่า
ไปแล้ว
40
อ้าว
ไปแล้ว
สวัสดี
สายบุญนี่กำลังมาหลาย
ไปแล้วพี่น้อง
อ้าว
เด้อปู่
ผู้ใดมาให้เนี่ย
ผู้ใดเอามาให้บูล่ะปู่
เออ
แปรยังบ่ทันได้ออกอยู่ปูก็ได้เนาะ
แปลให้ดีหน่อยดิปู่เอ้ย
ยังว่าท่านได้ถามอยู่
สายบุญก็กำลังแปลอยู่
อืม
ท่านได้ถามมัน
ฟังข้างหลัง
อืม
ไปคักอยู่
แต่ว่า40อัน
ท่านเดิน
บัตรยกขึ้นทั้งคุณเนาะพ่อเนาะ
กำไว้ทั้งหัวผู้ตั้ง
40ก็ตั้งกวนเราตั้งหัวพุ่นเนาะ40 ก็ได้
อืม
ที่ว่าจะเป็นลางจังไดเจ็บว่า
เป็นล่างแดงๆก็อยู่สูงว่า
อืม
น่ะ
พี่น้องพิจารณาเป็นจังใด
อืม
นะคะเนาะ
เอาสำหรับตัวเลขพ่อ
ตัวเลข
เอาที่ปูเพิ่นเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ เนาะ มักกูมัก
จุดถูกก็ได้เนี่ย จุดได้ดีนะไปจุดได้ค่ะ
40 ดีกรีเพิ่นว่า
<laughs> ดีได้พอ
เออเนาะ พี่น้อง
จุดได้ค่ะจุดได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้จุดได้ค่ะ
เพิ่นเอาไว้เทิงหัว แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า 169
ขอไปน้ำกันเลย จ้ะนี่
คันหกบ่มา
ค่ะ
เนาะ อาจสิเป็น4ขึ้นเทิงๆ
โอ้เป็นไงล่ะมาเอง
เอาคัน6บ่มาเฮ้ยจังใดก็อาจจะเป็น149จังซี่แหม เป็นไปได้บ่พี่น้องเนาะ
ไปได้บ่ฟังนำกัน
ตีไปหลายเด้ตรงๆเลยดิ
แต่ว่าปู่ก็ว่าเน้น40
บ่ตีไปหลายเด้อเอาตรงๆเลย
ว่าอยู่ล่าง
ได้ดอกจะไปตีเวลาได้เมื่อไหร่
เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้สรุปอยู่นี่ปู่ก็ได้
ไม่สรุป
บ่คันสรุปอยู่ว่ามัน
เอา
ปู่เพิ่น
ตักไว้เทิงๆเนาะ
ครับ
คนมาบ่ทันครบ
โอ้
ครบแล้วปู้บ่เนี่ย
เออ
มาครบแล้วบาดนี้
โอ้คนทาพระทา
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับเนาะ
รอ สายบุญพระจุดธูปจุด ให้ปู่
พิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ